เอาไงวัยรุ่นนี่พวกมึงรู้จักไอ้ชาติหมาป่ะที่บอกชาติชาติเนี่ยทำงานเนี่ยไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอัน <laughs> ไอ้หน้าสัตว์ช่างพูดนะ <laughs> ไอ้หน้าเหี้ยเอาคนทำงานแปดปีเนี่ยมาวัดกับคนทำงานแค่เดือนเดียว <laughs> ไอ้หน้าสัตว์แต่เรื่องจริงด้วยชาติชาติเนี่ยก็ทำงานไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอันอย่างที่มึงพูดจริงๆอ่ะสู้พ่อตู่ของมึงก็ได้ทำงานเนี่ยเป็นชิ้นเป็นอัน <laughs> ประชาชนเนี่ยสัมผัสได้ <laughs> ดูอย่างเช่นนี่เลยนี่อะไรเรือดำน้ำไร้เครื่องยนต์ <laughs> แล้วนี่อะไรรถถังสะเทือนน้ำสะเทือนบกนำเข้าจากเซินเจิ้น <laughs> ตัดงบวัคซีนมาด้วย <laughs> แล้วนี่อะไรไอ้สัตว์เครื่องบินรบตัวใหม่ล่าสุดสัตว์ด้วย ถึงประชาชนเนี่ยจะไม่มีแดกกันขนาดไหนแต่ผมเนี่ยก็ต้องนำเข้ามาเพราะอะไรป่ะเพราะมันจะเป็นผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอัน ประชาชนจะได้สัมผัสได้ แต่ขอถามเลยไอ้ชาติหมามันแดกไว้แล้วฮะ นี่ชาติหมาที่บอกว่าตู่เนี่ยบริหารจัดการโควิดได้ดีเยี่ยม ไอ้หน้าสัตว์มึงรู้ว่าตายห่าไปกี่คนแล้ว อ๋อกูลืมไปไอ้คนที่ตายห่าไปอ่ะไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่มึงมึงก็เลยบอกว่าจัดการได้ดีเยี่ยม นี่ไอ้หน้าสัตว์กูจะเล่าให้ฟังตอนที่โควิดแม่งระบาดอ่ะญาติกูเนี่ยไปโรงพยาบาลว่าจะเข้าสู่ระบบเนี่ยหมอมองไงว่าเตียงเต็มเชิญคุณกลับบ้านค่ะโอ้ยพอกลับมาบ้านเป็นไงว่าไอ้สัตว์ติดดิเฮียติดแม่งทั้งบ้านเลยโอ้ยลามแม่งคนในซอยอ่ะ ไอ้หน้าเหี้ยบริหารได้สุดยอด ยอดหน้าไอ้สัตว์ และนี่ชาติหมาที่บอกว่าตูงเนี่ยอุ้ยมีผลงานเยอะแยะและมากมาย <laughs> มีเหี้ยอะไรบ้างเหรอ <laughs> นี่ไอ้หน้าสัตว์มีการบอกว่าอุ้ยพูดทั้งวันเนี่ยก็ไม่หมด <laughs> ไอ้หน้าเหี้ยบางทีเนี่ยกูเนี่ยก็ไม่รีบไปไหนนะ ไอ้สัตว์ว่างๆเนี่ยกรุณาช่วยเหลาให้กูฟังหน่อย ไอ้สัตว์อย่าดีแต่แพร่ม นี่ไอ้หน้าเหี้ยไอ้พวกที่พูดเงี้ยพวกสลิม กูเจอมาเยอะ นี่ไอ้หน้าเหี้ยที่บอกพูดทั้งวันก็ไม่หมดเนี่ยมีอะไรเหรอคลองอ่างคนละครึ่งคลองอ่างคนละครึ่งคลองอ่างคนละครึ่ง ไอสัตว์รีมิกอยู่เงี้ยได้ทั้งวันเฮ้ยบอกก็ถามเนี่ยทำไมเศรษฐกิจบ้านเมืองเนี่ยชิบหายวายวอดงี้พวกมึงก็บอกว่าจำนำข้าวจำนำข้าวจำนำข้าว ไอ้หน้าสัตว์ และนี่ชาติหมาที่บอกว่าตู่มึงเนี่ยเก่งที่สุดในโลกอ่ะเรื่องจริงกูไม่เถียง เรื่องแดกในสัตว์ เพราะอะไรวะไอ้นี่ก็แดกไอ้นี่ก็แดกไอ้นี่ก็แดกแดกแม่งทุกอย่างเลย แดกแม่งยังวัคซีนอ่ะกระดาษกล่องเปล่าอ่ะพ่อมึงจ้างคนไปงัดกล่องละหมื่นได้เลย ถ้าเก่งไม่จริงอ่ะทำไม่ได้นะเนี่ย เนี่ยแจ๊โอ้ยไอ้เจเลย